สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์สิ้นเดือนนะครับ 31 กรกฎาคม 64 นะครับ วันนี้มาพบกับทุกท่านนะครับในช่วงบ่ายนะครับของวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้นะครับจำนวนผู้ป่วยนะครับก็ ทำให้เราต้อง รู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งนะครับที่ได้เห็นข่าว ในแต่ละวันนะครับ จำนวนผู้ป่วยตอนนี้ ทำสถิติใหม่ไม่หยุดเลยนะครับ วันนี้เราไปถึง 18,900 แล้วนะครับ ทุกท่านครับจำนวนผู้ป่วยในประเทศไทยนะครับ ที่นับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสะสมตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 597,287 นะครับรายงานออกมาโดยศูนย์ข้อมูลโควิด -19 นะครับ จำนวนผู้ฉีดวัคซีนสะสม จนถึงวันนี้นะครับอยู่ที่ 17 ล้านคนนะครับ เราต้องหาทางนะครับ รับวัคซีนนะครับให้เร็วที่สุดนะครับทั่วถึงที่สุดนี่คือ สิ่งเดียวที่รัฐบาลกำลังเดินหน้าทำอย่างเต็มที่นะครับที่สื่อสารออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับว่า มีเพียงวัคซีนเท่านั้นนะครับที่ อย่างน้อยก็จะช่วยนะครับ ให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นแนวทางเดียวกันนะครับทุกประเทศนะครับ ทุกท่านครับข่าวสารในวันนี้นะครับจะมีเพียงประเด็นของ การ ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับเพื่อรับเงินเยียวยาสำหรับผู้ที่อยู่ในม.33 ใน 10 จังหวัดก่อนนะครับยังไม่ใช่ 13 จังหวัดนะครับ ใน 10 จังหวัดสีแดงเข้มแล้วก็อยู่ใน 9 กิจการนะครับ มีคำถามเข้ามานะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของการผูกพร้อมเพย์ว่าได้ทุกธนาคารหรือไม่นะครับ คำตอบก็อยู่ที่ Facebook Page ประกันสังคมนะครับล่าสุดได้มีการเผยแพร่ เป็นข้อแนะนำนะครับในการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับว่าธนาคารที่ อยู่ในระบบพร้อมเพย์นั้นนะครับก็ทุกธนาคารนะครับในประเทศไทยเพราะว่าระบบพร้อมเพย์นั้นออกแบบมาตั้งแต่แรกให้ทุกธนาคารเข้าร่วมอยู่แล้วนะครับเป็นพร้อมเพย์เป็นระบบกลางที่เชื่อมโยงทุกธนาคารในประเทศไทยเข้าด้วยกันฉะนั้นแล้วไม่ว่าธนาคารอะไรก็สามารถรับเงินได้นะครับเพียงแค่เราเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะครับไปผูกกับเลขประชาชนนะครับ เนื้อหาล่าสุดที่ทาง Facebook Page สำนักงานประกันสังคม โพสต์นะครับผ่านเพจเมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็คือการเน้นย้ำว่าถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ไปดำเนินการช่องทางในการผูกบัญชีพร้อมเพย์นั้นไม่จำเป็นต้องไปสาขาธนาคารก็ได้นะครับแผนภาพล่าสุดที่อยู่บน Facebook Page นั้นก็เป็นการอธิบายว่าถ้าใครมีแอปธนาคารสามารถทำผ่านแอปได้ หรือแม้กระทั่งไปทำที่ตู้ ATM ก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าไปสาขาก็ได้ทุกธนาคารอยู่แล้วนะครับ จะมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าบางท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์ ไม่ได้ผูกแบบกับเลขประชาชนแต่ผูกกับเบอร์โทรศัพท์ไว้สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องไปเพิ่มให้เป็นผูกกับเลขประชาชนด้วยนะครับและการผูกนี้ก็คือเป็นการผูกที่ จะถาวรเลยนะครับต่อไปในอนาคตจะมีภาครัฐมีโครงการอะไรก็ ถ้าหากว่ามีฐานข้อมูลเราเป็นเลขประชาชนเราก็จะเข้าบัญชีนี้เสมอแต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันในอนาคตนะครับการผูกพร้อมเพย์ก็สามารถเปลี่ยนบัญชีได้ถ้าหากว่าเรามีความประสงค์ที่จะเปลี่ยนนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับกลุ่มแรกนะครับ4 5 6 สิงหานี้ม.33 ใน 10 จังหวัดนะครับก็จะเป็น รอบของการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ นะครับก็ไปดำเนินการก่อนที่จะถึงวันโอนเงินเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหานั่นเองแล้วก็เน้นย้ำนะครับ ท่านที่สอบถามเข้ามานะครับว่าเห็นมีกระแสข่าวว่าบางธนาคารไม่สามารถดำเนินการได้จริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน นะครับระบบพร้อมเพย์นั้นรองรับทุกธนาคารอยู่แล้วฉะนั้นแล้วนะครับธนาคารใดก็ได้นะครับขอเน้นย้ำแล้วก็ขอตอบคำถามในกรณีที่มีผู้สอบถามเข้ามานะครับ หลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตามข่าวในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับก็ขอสรุปว่าเดือนสิงหาคมนั้นก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของรอบการจ่ายเงินนะครับของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม อย่างที่แจ้งไปแล้วว่า4 5 6 สิงหาเป็นม.33 ก่อนใน 10 จังหวัดอีก 3 จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาทีหลังกำหนดการก็จะไปในสัปดาห์ถัดๆไปซึ่งยังไม่ได้มีการประกาศชัดแน่นอนรวมถึงม3940 ก็เช่นเดียวกันยังต้องเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วกำหนดการจ่ายเงินก็จะ อยู่หลังจากนั้นไปนะครับแต่ว่ามีกำหนดแนวทางคร่าวๆว่าจะมีการจ่ายเงินทุกวันศุกร์อยู่ที่ว่ากลุ่มไหนจะเป็นวันศุกร์ในสัปดาห์ไหนเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของบัตรสวัสดิการนะครับ แน่นอนครับเข้าสู่เดือน สิงหาคมนะครับวันที่ 1 ก็จะเข้าทุกอย่างตามปกติเงินทุกตัวนะครับที่ได้แต่ละเดือนก็ได้ตามปกติแล้วก็คงไม่ขอพูดซ้ำแล้วนะครับได้ตามปกติ ทุกรายการนะครับ แต่ว่ามีในส่วนของ กรณีผู้มีบัตรแล้วก็เป็นผู้สูงอายุด้วยนะครับเมื่อปี 63 เคยได้เงิน 50 บาท 100 บาทเป็น e-money หยุดจ่ายไปตั้งแต่กันยา 63 นะครับก็ล่าสุดก็มีมติออกมาแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการจ่าย ให้ทุกเดือนเหมือนตามปกติซึ่งที่ขาดไปก็จะได้ย้อนหลังด้วยกำหนดการวันจ่ายก็จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทุกท่านครับสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อในวันนี้นะครับเราคงไม่อยากเห็นตัวเลขที่มากไปกว่านี้แล้วนะครับขอให้เราทุกคนนะครับ ก็ช่วยกันระมัดระวังตัวขั้นสูงสุดนะครับ แล้วเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ